ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคมชาแนลนะครับ วันนี้ทางช่องจะมีเหรียญ ชนิด2 บาท ที่จะมาแนะนำ ให้เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ ได้รับรู้ข้อมูล นะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อ เพื่อนๆจะไม่พลาดข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญของทางช่องสมาคมชาแนลนำมาเสนอ นะครับ ครับก็ฝากช่องเครือข่าย2ช่องนะครับ ก็คือช่องธนพัฒน์ชาแนล แล้วก็ช่องรุ่งเรืองชาแนล2513นะครับ ทั้งสองช่องก็ ทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญ นะครับ ครับก็มาพบกับเหรียญ ปีพ.ศ. 2550 ชนิด2 บาทสีขาวของรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญนี้ก็ทราบข่าวว่ามีการผลิตเป็นจำนวนเยอะ นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ก็ เก็บไปบ้างแล้วเนื่องจากว่าสับสนในการใช้ นะครับ คือสับสนยังไง สับสนที่ว่า เหรียญ2 บาทสีขาวนี้มัน ไปปนกับเหรียญ1 บาท มันคล้ายกัน นะครับ แม่ค้าก็ ใช้ ปากกาเมจิ มาเขียนเป็นเลข2ไว้ทุกเหรียญ นะครับ ทางกรมธนารักษ์ ก็เลยเก็บ นะครับก็เลยเก็บ เหรียญ2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550 ไม่ผลิตออกมาอีกแล้ว นะครับณปัจจุบันนี้ก็ไม่ผลิตออกมาอีกแล้ว นะครับ หายาก ตอนนี้ก็หายากมากนะครับ คือเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2550 ที่จะนำมาเสนอให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับ ทราบข้อมูล นะครับ ก็เหรียญนี้นะครับก็มีการ เล่นหากันในกลุ่ม หรือช่อง YouTube ก็มีการประกาศรับซื้อนะครับ แต่ก็ไม่แพง นะครับ ผมเคยขายนะครับ2 ปีที่แล้วนะครับ ผมเคยขาย ผมเก็บมาตลอดนะครับสำหรับปี 50 เหรียญ2 บาท เก็บมาตลอด 2 ปีที่แล้วผมก็ขายไป เหรียญละ เหรียญละ6 บาท นะครับขายไปเหรียญละ6 บาท นะครับขายตอนนั้นก็เก็บได้ประมาณ150เหรียญ นะครับ ก็ขายไป นะครับ ก็มาเก็บ อีก เก็บมาเรื่อยๆนะครับจนขายไปอีกสองรอบที่สอง นะครับขายไปรอบที่สองเมื่อต้นเดือนธันวาคม นะครับ ขายเหรียญละ5 บาท นะครับ เก็บเองนะครับขายเหรียญละ5 บาทก็ได้ไม่เยอะ นะครับแต่ก็ ถ้าเก็บได้เยอะมันก็ได้เยอะนะครับ สำหรับเหรียญ ชนิด2 บาทสีทอง นะครับ ก็มีการซื้อขายกันเหมือนกัน นะครับ ขายมา2 รอบแล้ว นะครับ เหรียญนี้จะอยู่ที่4 บาท นะครับ ขายแค่เหรียญละ4 บาทนะครับ กับก็ฝากเพื่อนๆนะครับให้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับการสะสมนะครับ เพื่อนจะได้รู้ ว่าเหรียญไหนที่ ขายได้ นะครับ ถ้าเก็บได้ ก็เก็บไว้ก่อนก็ดีนะครับ อนาคตก็อาจจะมีราคาสูงกว่านี้ก็ได้สำหรับ เหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2550 และ 51 นะครับ เพื่อนๆติดตามคลิปนี้นะครับ ต้องเข้าใจนะครับคลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่รับซื้อนะครับเป็นคลิปแนะนำ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ